ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมอยากจะแบ่งปัน เรื่องสำคัญนะครับ สั้นๆในพี่น้องเป็นข้อคิดนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมาก จะมาอธิบายสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อนะครับ หัวข้อก็คือว่า ชีวิตในพระเยซูคริสต์นั้น มีแต่สิ่งใหม่ๆนะครับ ไม่น่าเบื่อซ้ำซากจำเจเนี่ยจริงๆหรือเปล่า นะครับ ผมอยากจะอธิบายให้พี่น้องเข้าใจก่อนว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับ แน่นอนผมยืนยันด้วยตัวผมเองนะครับว่า ชีวิตในพระเยซูคริสต์เนี่ย เป็นชีวิตที่ เป็นสิ่งใหม่ๆแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ย มันไม่ได้ เป็นไปตามที่เราคาดคิดเอาไว้ นะครับ เพราะว่า ความคิดของพระเจ้าการทรงนำทางของพระเจ้าเนี่ยมันไม่เหมือนที่มนุษย์ คิดแล้วก็ ปรารถนาหรือต้องการให้เป็นอย่างนั้นตลอด เพราะนั้นทางของพระเจ้าเนี่ย จะเป็นทางที่พระองค์ ปิดซ่อน ให้เราได้ไม่ให้เราได้เห็นอะไรล่วงหน้าเพื่ออะไรครับ เพื่อพิสูจน์ ว่าเราเชื่อจริงไหม นะครับ พี่น้องคริสเตียนบางคนเนาะในช่วงแรกๆเนี่ยชื่นชมยินดีนะครับ กับอะไร กับทางของพระองค์นะครับ ก็ ผมเมื่อก่อนก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ผมชื่นชมยินดีในความรอดของพระเยซู ผมชื่นชมบรรยากาศ บรรยากาศพาไปด้วยซ้ำแล้วมีความสุขมากเมื่อก่อนนะครับ ตอนเชื่อพระเยซูคริสต์ใหม่ๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายๆปีนะครับ ผมก็ไป ทำอะไรแบบเนี้ย ซ้ำๆเดิมๆนะครับ รู้อะไรที่เคยรู้มาแล้ว ซ้ำๆเดิมๆก็เกิดอาการเบื่อหน่าย นะครับเบื่อหน่ายอะไรครับ บางทีผมก็เบื่อเหมือนกันที่ผมจะไปโบสถ์แล้วก็ไปนั่งฟังเทศน์แล้วก็ไปนั่ง ถวายทรัพย์ แล้วก็พูดคุยกับผู้คน นะครับ ไปโบสถ์ ไม่เคยขาดเลยนะครับ วันหนึ่งถามว่าผมเบื่อไหม ผมเริ่มเบื่อ เพราะว่าอะไร ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรที่มันแปลกใหม่ เลย อันนั้นผมก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะพี่น้องนะ ว่า ชีวิตในพระเยซูคริสต์มันมีอยู่แค่นี้จริงๆเหรอ อันนั้นเป็นอดีตของผมนะครับ ก่อนที่ว่าผมจะมาค้นพบคำตอบ ตั้งคำถามและสงสัย และหลังจากที่ตั้งคำถามเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ผมแสวงหา พระเจ้าอธิษฐาน ขอคำตอบจากพระเจ้าในพระคัมภีร์ แล้วก็ได้คำตอบได้หลักการมา วันนี้นะครับอยากจะให้พี่น้องได้ มีโอกาสฟังนะครับ สั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ ชีวิตในพระเยซูคริสต์นะครับ เป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ย ไม่เบื่อ ไม่ซ้ำซากไม่จำเจเนี่ยมันมันมันจริงหรือเปล่าที่ว่า ชีวิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยจะมีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับ ฉะนั้นพี่น้องอ่า เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ชีวิตของเราใช่ไหม ชีวิตของเราเนี่ยต้องการอะไรใหม่ๆอยู่เสมอใช่ไหมครับอันนั้นเรื่องบางเรื่อง ถ้าเราฟังแล้ว ให้เรากลับไปฟังซ้ำๆมันก็น่าเบื่อแน่นอน หนังนะครับที่เราเคยดูนะครับ อ่ะบางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะดูรอบสองรอบสามรอบ แต่ถ้าเกิดว่า ดูจนสิบรอบล่ะครับพี่น้องจะเบื่อไหม เบื่อเหมือนกัน เพราะว่าเรารู้แล้ว พอเรารู้แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็รู้แล้วก็ เข้าใจแล้ว ใช่ไหมครับก็เกิดอาการอะไรเบื่อ นะครับในช่วงแรกๆนะครับ ผมเชื่อพระเจ้าใหม่ๆนะครับ ตอนแรกยังรู้สึกว่ายังไม่หายอิน ก็ไปยังไปโบสถ์อยู่ ก็ยัง ไปสามัคคีธรรมกับพี่น้องอยู่สม่ำเสมอนะครับไม่เคยขาด แต่พอมาวันหนึ่งผม ผมรู้สึกว่า เรายัง ไม่ได้รับการเติมเติมเต็มนะครับ ในจิตใจของเราว่าเอ้ยเรา มาเชื่อพระเจ้าเราต้องการแค่สิ่งนี้เหรอ ใช่ไหม เราต้องการเพียงเท่านี้เหรอ มาโบสถ์ นะครับแล้วก็ทำกิจกรรมในคริสตจักร นะครับวันหนึ่งมันก็ต้องมีคำว่าอิ่มตัวเหมือนกัน นะครับ ผมไม่ได้ต่อต้าน เรื่องการมาคริสตจักรที่เป็นสถานที่นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อชีวิตของคนเนี่ยมันถึงจุดจุดหนึ่งที่รู้สึกว่า มันมีคำว่า อิ่ม นะครับก็เลยเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่าชีวิตของฉันมีอยู่แค่นี้ จริงๆเหรอ ชีวิตของฉัน มันไม่สามารถ พัฒนาออกไป พัฒนา ให้มันขึ้นไป ให้มันสุด อีกอีกเหรอได้อีกเหรอนี่เป็นคำถามของคริสเตียน หลายคนนะครับว่ามาเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตฉันมีอยู่แค่นี้เหรอ ฉันแน่นอนมนุษย์ต้องการอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ นะครับชีวิต ในพระเยซูคริสต์ ก็เช่นกันพี่น้อง ท่านั้นวันนี้นะครับผม ผมอยากจะมาอธิบายให้พี่น้องฟังสั้นๆนะครับในเรื่องนี้ให้มันกระจ่างแล้วก็ชัดเจนขึ้นละกัน โอเคครับก็ ทำไม ชีวิตของคริสเตียนนะปัจจุบันเนี่ย ทำไม มันเกิดเราเกิดอาการเบื่อ เราเกิดอาการอิ่มตัว พระเจ้ากำลัง กำลังอ่า อยากจะสื่อสารอะไรกับเราเหรอมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอยากให้พี่น้องเนี่ย นะครับ นะครับผมอยากให้พี่น้องเนี่ย มีภาพเปรียบเทียบอยู่สองแบบนะครับให้เห็นภาพเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือว่าเมื่อคริสเตียนนะครับมาเชื่อพระเจ้าในระยะเวลาหนึ่งอาจจะประมาณ หนึ่งปีสองปีสามปีนะครับช่วงแรกๆชีวิตเขาเนี่ยก็จะเหมือนเด็กนะครับ นะครับนี่คือชีวิตแบบที่หนึ่งนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ย ก็จะเหมือนเด็กนะครับ อาการของเด็กคืออะไรเหมือนได้ของเล่นใหม่ เห่อนะครับ แล้วก็เราก็ชื่นชมกับมัน ไปสักพักหนึ่ง นะครับ แป๊บหนึ่งของเล่นที่เราเล่นเนี่ย เราเริ่มเกิดอาการเบื่อ นะครับ อยากหาอะไรใหม่ๆเขาก็จะพยายามหาอะไรใหม่ๆซึ่ง ผมพูดตรงๆนะว่า ใน โบสถ์เนี่ยหรือว่าเป็นสถานที่กิจกรรมพี่น้องเนี่ยเราก็เห็นเดิมๆซ้ำๆ เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมากกว่านี้มันมีอยู่แค่นี้จริงๆเหรอ ใช่ไหม ก็ ทำให้เราเกิดคำถามขึ้นมาว่าอ้าว ถ้าชีวิตคริสเตียนมันอยู่แค่โบสถ์เอ้ยแล้วเราจะเชื่อพระเจ้า ไปทำไมใช่ไหม เราจะต้องทำอะไรบ้าง ดังนั้นชีวิตก็หยุดอยู่แค่นี้ก็ทำให้ยังไง ให้ทำให้เขาเนี่ยมีคำถามนะครับแต่บางคนนะครับ ไม่ใช่เลย บางคนเนี่ย เขาก็พอใจที่เขาจะเป็นอย่างนี้เขาก็ อาจจะไม่มีอะไรล่ะครับ อพอใจละอ่ะฉันแค่มาโบสถ์ถวายทรัพย์แล้วก็กลับบ้าน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ชีวิตก็ไม่มีอะไรเลย นะครับก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย นะครับก็เกิดอาการเบื่อ แล้วก็ต่อไปในเมื่อ มาโบสถ์นี้มันไม่ได้อะไรก็ย้ายไปโบสถ์อื่น โบสถ์นี้ก็เหมือนเดิมก็ย้ายโบสถ์อื่นพยายามแสวงหาอยู่นั่นแหละ นะครับเพราะว่าอยากจะเจอสิ่งใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นอาการของเด็กนะครับ ซึ่งอะไรเขาเริ่มสับสน แยกแยะอะไรไม่ได้ เขาอยากจะตามหาสิ่งที่ทำให้เขาเติมเต็มนะครับแต่ผมขอพูดตรงๆนะครับว่า สิ่งที่เขาตามหาอยู่กับชีวิตเขาตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้โฟกัสไปที่ พระเจ้านะครับไม่ได้โฟกัสไปที่เบื้องบนแต่ว่าพยายาม มองข้างล่างตลอดเวลาทั้งๆที่สิ่งที่เขาแสวงหาเนี่ย มันอยู่กับเขาตลอดเวลานั่นก็คือพระเจ้านั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่เข้าใจ แล้วก็เขาก็มีอาการเด็ก บางคนนะครับถึงขั้นหนักก็คือเลิกไปโบสถ์เลยเพราะว่า ไม่มีสิ่งอะไร ที่จะเร้าใจหรือว่าจะช่วยเขาเนี่ยรู้สึกว่าได้ ประโยชน์อะไรได้สิ่งใหม่ๆใช่ไหมครับบางคนก็ พอใจกับจุดๆนั้นนะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับเราก็จะเป็นเหมือนเด็ก นะครับที่ รู้อยู่แค่นี้ นะก็พยายามหาสิ่งใหม่ๆพยายามหาสิ่งนู่นสิ่งนี่สิ่งเหล่านั้นสุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบและไม่สามารถเติมเต็มได้ ใช่ไหมครับ อันนั้นเป็นชีวิตของอะไรครับชีวิตของเด็กครับถ้าเป็น ศัพท์คริสเตียนเขาเรียกว่าเด็กฝ่ายวิญญาณ พวกนี้นะครับก็จะเป็นยังไง สับสน วุ่นวายนะครับ แล้วก็พยายามแสวงหาดิ้นรนหาทางออกไม่เจอบางคนก็หยุด บางคนก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็อยู่กับบ้านแล้วก็ไม่ไปโบสถ์แล้วก็บางทีก็บอกว่าเออฉันขี้เกียจจังเลยฉันขี้เกียจไปโบสถ์ขี้เกียจไปเจอหน้าคนนั้นคนนี้ ขี้เกียจไป ไปสวัสดีอาจารย์ขี้เกียจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่ามันมีอาการเบื่อหน่ายไงเพราะว่าไม่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่รู้จะทำอะไรแล้วสิ่งที่ทำก็ทำไปหมดแล้วเกิดอาการเบื่อเหมือนเด็ก นะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณของอะไรครับของอาการเด็กฝ่ายวิญญาณนะครับที่ ไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรดีก็เลยทำได้แค่นี้เมื่อทำได้แค่นี้ไม่ไม่มีกิจกรรมอะไรที่มันมากกว่านั้นเขาก็หยุด บางคนนะครับกลับไปใช้ชีวิตเก่าๆนะครับแล้วก็บางคนก็เลิกเชื่อเลยตอนตอนช่วงแรกๆโอ้ยชื่นชมยินดี แต่พอสักพักหนึ่งเกิดอะไรขึ้น ก็คือว่า เขาก็ชื่นชมยินดีได้ไม่นานก็เลิกเชื่อไปเพราะว่าอะไรไม่มีอะไรใหม่ๆมีอยู่แค่นี้อ๋อศาสนาคริสต์มีอยู่แค่นี้เอง อธิษฐาน ไปโบสถ์ ถวายทรัพย์กลับบ้าน ถึงเวลาเทศกาล ก็มาวันคริสต์มาสก็มาวันอีสเตอร์ก็มา ใช่ไหม แค่นั้นไม่มีไม่มีอะไรใหม่ๆน่าเบื่อจังใช่ครับน่าเบื่อเพราะอะไร เพราะว่าท่านเนี่ย มีปัญหาตรงนี้ครับ มีปัญหาตรงนี้ ท่านแสวงหาอะไรอยู่ แสวงหาคน หรือว่าแสวงหาพระเจ้านะครับ ถ้าท่านแสวงหาพระเจ้า เรามาดูอีกชีวิตหนึ่งเนาะคนที่แสวงหาพระเจ้าเนี่ย เขาเป็นยังไงเนาะ นะครับ คนที่แสวงหาพระเจ้าเนี่ยแน่นอนคนเนี้ย คนเหล่านี้ เขารู้หลัก เขาฉลาดครับ แล้วก็ เขาก็รู้ว่า อะไรสำคัญอะไรมาก่อนมาหลัง ใช่ไหม นะครับเขาจะทำไงเขาจะเชื่อฟังพระเจ้า เขาจะไม่ขาดการประชุมนะครับ เขาจะมาสามัคคีธรรมกับพี่น้อง เรียนพระคัมภีร์กับพี่น้องอย่างสม่ำเสมอ แน่นอนเขาจะไม่ขาดการอธิษฐาน นะครับแม้แม้ว่าเขาจะ เบื่อหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็อะไร หลังจากแล้วก็เขาก็ไม่ขาดการอ่านพระคัมภีร์ใคร่ครวญพระคำพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ คนที่เติบโตแล้วนะครับจะมีความคิดอย่างนี้นะครับก็คือเขาปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่ออะไรเพื่อที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นเหมือนเด็กอีกต่อไปนะครับ ปรารถนาที่จะมีชีวิตที่พระเจ้าสอนไว้ในคำสอน อยากจะรู้ว่า เฮ้ย ถ้าเราฟังคำสอนของพระเจ้า อะไรจะเกิดขึ้นท่านั้นนี่แหละทำให้เขาได้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา คนของพระเจ้านะครับจะไม่โฟกัส ไปที่อะไรไปที่ข้างล่างเท่านั้น นะครับโอเคโฟกัสไปที่ข้างล่างแน่นอนเรามีภาระมีครอบครัว มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นภาระที่เราจะต้องดูแลต้องทำงานใช่ไหมแต่แน่นอนเขาเขาก็ไม่ขาดอะไร การโฟกัสไปที่เบื้องบนมองไปที่พระเจ้าอย่างเดียว ครับส่วน โลกเบื้องล่าง ก็เป็นสิ่งชั่วคราวฉะนั้นเขาก็จะไม่เขาจะไม่ยึดติดกับอะไร โลกทั่วไป เขาจะยึดติดกับโลกฝ่ายวิญญาณ ที่พระเจ้ากำลังจะประทานชีวิตนิรันดร์ชีวิตที่มีคุณค่าและมีความหมาย ฉะนั้น คนของพระเจ้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเนี่ยได้รู้เลยว่าคนของพระเจ้าที่แท้จริงเนี่ย เขาต้องทำอะไรเป็นกิจจลักษณะเป็นกิจวัตรประจำวันบ้างนะครับหนึ่งแน่นอนนะครับ ความคิดของเขา พระเจ้า มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ คิดแต่เรื่องพระเจ้าคิดแต่เรื่องพระเจ้าคิดแต่เรื่องชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าสำคัญที่สุด นะครับอะไรก็พระเจ้า ไม่ได้บ้านะครับ แต่เพียงแต่ว่า สิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้เขาได้อะไร ได้ความสัมพันธ์กับพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา นะครับฉะนั้นเมื่อเขา ให้พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมครับสอง เขาจะมีท่าทีที่ที่เปลี่ยนไปนะ แน่นอนเขาเชื่อฟังพระเจ้าด้วยการอะไรครับ เขาไม่ขาดการประชุม สอง เขาจะเปิดใจ ที่จะเรียนรู้กับพี่น้อง ที่อยู่ในกลุ่ม กลุ่มเรียนพระคัมภีร์นะครับความสนใจของเขาก็จะอยู่กับพระเจ้าเฮ้ยคนนี้ เขาอยากรู้ชีวิตคนนี้เขาเป็นยังไงเขาอยากรู้ชีวิตคนนี้มาเชื่อพระเจ้าแล้วเป็นยังไง เขาอยากรู้ว่าคนนี้เขาสอนอะไรตรงกับพระคัมภีร์ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคนนี้ เขาอธิบายเรื่องอะไร มันมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราไหม ก็จะมีคนของพระเจ้าจะมีคำถามอยู่มากมาย ที่เกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับพระเจ้าและตัวของเขา ใช่ไหมครับท่านเขาจะไม่ขาดการประชุมไม่ขาดการสามัคคีธรรม กับพี่น้องนะครับสามนะครับก็คืออะไรไม่ขาดการอธิษฐาน อธิษฐานอยู่สม่ำเสมอและการอธิษฐานของเขาไม่เหมือนกับ คนทั่วไปที่อธิษฐานนะครับก็คือ อธิษฐานขอพระเจ้านำทางขอพระเจ้าเปิดเผยสิ่งใหม่ๆในชีวิตแผนการ ที่ดี ให้ลูกได้รู้ ใช่ไหมให้ลูกได้เรียนรู้ ให้ลูกได้เตรียมใจ ที่จะรับสิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าสอน ก็จะไม่ขาดการอธิษฐาน การขอทูลขอของเขานะครับก็จะไม่ได้ใช่การทูลขอตามใจตัวเองนะครับ ทูลขอขอพระเจ้า นะครับ ขอพระเจ้าสอนลูกดสุกหน่อยลูกอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นไปตามชอบพระทัยพระองค์ นะครับก็ นี่คือลักษณะนะครับลักษณะของ ของคนที่สนิทกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ต่อไปก็คือแน่นอน เมื่อเขา อธิษฐานกับพระเจ้า ตัวเขาเป็นคนคุยนะครับพระเจ้าเป็นคนฟังต่อไปล่ะ ความสัมพันธ์ ย่อมกลับมาก็คือเขาจะอ่านพระคัมภีร์ พระคำของพระเจ้าแล้วเอามาใคร่ครวญเรียนรู้ นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญเพราะว่าอะไรสิ่งเหล่านี้แหละ พระเจ้าจะสอนเขาผ่านอะไรพระคำพระองค์ เข้าไปส่วนลึกในจิตใจ เพื่อให้เขาค้นพบความหมาย ค้นพบสิ่งล้ำค่าที่เข้าใจ ไม่ได้ ครับมนุษย์เข้าใจไม่ได้แต่พระเจ้าเปิดเผย ให้เราได้เข้าใจ ถ้าเราเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นคนของพระเจ้านะครับ เขาจะเรียนรู้พระคำพระเจ้าอยู่เสมอทุกครั้งที่เขาอ่าน พระเจ้าสอนอะไรเขา เขาจะได้อะไรพระเจ้าต้องการอะไรจากเขาแล้ว ต่อไปก็คืออะไร การทูลขอ ชีวิตส่วนตัวเนี่ยน่าจะเป็นการอธิษฐานหรือว่า พวกนี้น่าจะเป็นอันดับหลังๆแน่นอนนะครับฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือพระเจ้าต้องการอะไรชีวิตของเขาฉะนั้นเขาพร้อมไหมที่จะเปลี่ยนแปลงฉะนั้น เราต้องอ่านพระคัมภีร์เพื่ออะไรครับเพื่อจะรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราเปลี่ยนอะไรนะครับ โอเคเมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์ใคร่ครวญ คำถามตามมาละ สี่ก็คืออะไร เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงไหม ตามที่พระเจ้า ใช่ไหม แนะนำเขาอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายชีวิตของพี่น้องกับคนที่เติบโตในทางของพระเจ้า มากๆเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับ มันไม่ได้ทำกันง่ายๆเปลี่ยนง่ายๆมันต้องใช้เวลาเพราะนั้นนั่นแหละ การที่เราอ่านพระคัมภีร์และใคร่ครวญบ่อยๆมันจะทำให้เราเข้าใจ และอะไร และอยากเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่เข้าใจ ถ้าเราดื้อถ้าเราไม่ฟัง แล้วเราจะ มีใจที่ปรารถนา ที่จะเปลี่ยนแปลง อย่างที่พระเจ้า ปรารถนา ให้เราเป็นได้ไหมไม่มีทางครับถ้าคุณไม่ฟังพระเจ้าคุณก็ไม่อยากมีชีวิตเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมครับเพราะนั้น หากคุณฟังพระเจ้านะครับ ทำสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานรับรองนะครับคุณอยากจะมีสิ่งที่คุณ ต้องการแน่นอนมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแน่นอนก็คือการเปลี่ยนแปลงชีวิต เป็นไปตาม ที่พระเจ้าอยากให้เราเป็น นะครับแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะได้อะไร เปลี่ยนแปลงชีวิตมีชีวิตตามคำสอนพระองค์ เราจะได้อะไรแน่นอนข้อสุดท้ายนะครับ เราได้รับสันติสุข ตอนแรกเราไม่เข้าใจว่าสันติสุขคืออะไร นะครับ เพราะเราไม่เข้าใจเพราะนั้นเราต้องทำยังไงพี่น้องเราต้องเรียนรู้ไง มันไม่มีอะไรเข้าใจง่าย ในวันเดียวหรอก กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวฉะนั้น พี่น้องนะครับ ที่ฟังพระคำพระเจ้าแล้วไม่เข้าใจท่านพยายามใคร่ครวญบ่อยๆใคร่ครวญ ซ้ำๆนะ เพื่ออะไรเพื่อทำความเข้าใจขอพระเจ้าเปิดเผยให้เขาเรียนรู้ แล้วก็นำมาใช้ในชีวิตจริงให้ได้ ไม่มีใคร ทำอะไรเก่งหรือว่าทำอะไรเป็นภายในวันเดียวหรอกครับทุกคนต้องใช้เวลาฉะนั้น ขอให้เราใช้เวลาพระเจ้าตรงนี้เยอะๆอ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน นะครับ อ่ะ เราไปโบสถ์ ถ้าถ้าเราไม่สะดวกจริงๆแต่ว่า ไม่เป็นไรแต่ว่าพยายามที่เราจะอย่าขาดนะครับเพราะว่าอะไรเราจะได้ฟังสิ่งใหม่ๆเราจะได้ พระคำพระเจ้าข้อคิด ของพระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่ๆ เพื่ออะไรเพื่อจะเอามาปรับปรุง ชีวิตเรา เพื่ออะไร ก็เพื่อที่เราจะได้รับพรจากพระเจ้า เราจะเรียนรู้คุณค่าของชีวิต ความหมายของชีวิตมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งใหม่ๆ กับพี่น้องเนี่ยอยู่เสมอนะครับ จะไม่มีวันเบื่อเลย เพราะอะไรเราทำเราเรียงลำดับความสำคัญนะครับ ถูกต้องไง เมื่อก่อนเป็นเพราะอะไร เมื่อก่อนทำไมมันแผ่วลงแผ่วลง เพราะว่าอะไร เราทำไม่ถูกไงครับ เราไม่ได้ให้ความสำคัญ เราเป็นเหมือนเด็กนะครับ แต่ตอนนี้เป็นยังไงพี่น้อง ตอนนี้เราไม่ใช่เด็กแล้ว เวลาผ่านไปพระเจ้าอยากให้เราพัฒนาเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ ฉะนั้นอาการเบื่อเนี่ยซ้ำซากจำเจเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะพี่น้องไม่ได้แสวงหาพระเจ้า เอาจริงเอาจัง ตั้งใจจริง อ่า พี่น้องแค่อยากจะมีความสุขแบบนั้นตลอดไปมันไม่มีทางหรอกครับ วันหนึ่งเราก็เบื่อ ผมดูหนังนะ ผมเคยไปดูหนัง อ่า อยู่ประมาณเรื่องที่ชอบนะ ประมาณสิบกว่ารอบอะ ดูดูดูทุกวัน วันหนึ่งก็เบื่อครับ คุณทำอะไรซ้ำๆ คุณอยากจะมีความรู้สึกแบบเดิมๆ วันหนึ่งคุณก็เบื่อ ดังนั้นคุณต้องหาอะไรใหม่ๆ ดังนั้นพระเจ้า พระเจ้าอยากให้เรามีชีวิตวันต่อวันกับพระองค์ เจออะไรใหม่ๆอยู่เสมอ บางทีเราเจอปัญหาใช่ไหมพี่น้อง เนี่ย พอเราเจอปัญหาเราก็อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า โอ้ย ตื่นเต้นจังเลย เพราะอะไร พระองค์ทำงานในชีวิตเรา แล้วเราก็พึ่งพาพระองค์ เชื่อฟังพระองค์นะครับ เวลาเรามีปัญหา เราไม่นิ่ง วุ่นวายอยู่ข้างนอก วุ่นวาย แต่พระเจ้าบอกว่าจงนิ่งเสีย แต่เราไม่นิ่ง แล้วก็มาบ่นว่าเราเบื่อ อ้าว ก็เพราะเราไม่เชื่อฟังพระเจ้านี่แหละ ท่านั้นขอให้พี่น้องนะครับ จงนิ่งเสีย พระเจ้าบอกว่าจงนิ่งเสีย เพราะว่าเราคือพระเจ้า ก็คืออะไร ขอให้พี่น้องเนี่ยใช้เวลากับพระเจ้ามากๆนะครับ ก็ใช้เวลากับพระเจ้านะครับ แบ่งเวลาให้เป็นกิจจลักษณะ แบ่งเวลาเลยพี่น้องนะครับ อย่ามาอ้างว่า เอ้ย ไม่มีเวลา ผมได้ยินคำนี้มาจากพี่น้องหลายคน มันเป็นแค่ข้ออ้างครับ จริงๆแล้วคำว่าไม่มีเวลาเป็นแค่ข้ออ้าง ก็คือคุณขี้เกียจ คุณไม่อยากแสวงหาพระเจ้า ฉะนั้นนั่นแหละเป็นอาการของคนขี้เกียจแล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มาบ่นว่าเบื่อ ไม่มีอะไรใหม่ๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเองที่ไม่มีวินัย เพราะเราเองที่ไม่ได้ให้เวลากับพระเจ้าอย่างเต็มที่ ก็เป็นผลนะครับ จากสิ่งที่พี่น้องเนี่ยเลือกเองนะครับ แต่ถ้าพี่น้องเลือกพระเจ้า แบ่งเวลาให้กับพระเจ้าเป็นกิจจลักษณะ แสวงหาพระเจ้าอย่างตั้งใจ ผมเชื่อนะ สิ่งใหม่ๆเนี่ย มันจะเข้ามาในชีวิตพี่น้อง อย่างน้อยนะครับ ชีวิตของพี่น้องจะเปลี่ยน เมื่อก่อน ผมก็พอใจที่ผมจะไปโบสถ์ในระดับหนึ่งใช่ไหม แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดอาการอิ่มตัว ฉะนั้นผมก็เลยยังไงผมก็ไม่อยากอยู่โบสถ์แล้วผมอยากทำอะไรผมอยากเจอของจริงอยากรับใช้พระเจ้า อยากหาโอกาสแสวงหากระเฮี้ยนกระหือรือเพื่ออะไร เพื่อจะ ใช้ชีวิตในแบบพระเยซูคริสต์จริงๆนะครับเมื่อก่อน ผมก็ ดีหน่อยนะที่พี่น้องไปปรึกษาพี่น้องหลายคนนะครับที่เขาเป็นผู้ใหญ่นะไม่ใช่เป็นเด็กนะเด็กพึ่งพาไม่ได้อย่าไปปรึกษานะครับผมหมายถึงเรื่องของ จิตวิญญาณนะ ว่าบางคนก็เหมือนกับเฒ่าทารกนะ คือโตแต่ตัวครับแต่ว่าจิตวิญญาณเนี่ย ยังเป็นเด็กอยู่อันนั้นขอให้พี่น้องเนี่ยปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่ ฝ่ายจิตวิญญาณด้วยนะครับจะเอาแต่อ่านพระคัมภีร์หลบอยู่ในห้องปิดประตู ส่วนตัวอย่างนั้น มันก็น่าเบื่อต่อไปก็จะน่าเบื่ออันนั้นขอให้พี่น้อง ถ้ารู้จัก พี่น้องคนไหนนะครับที่เขาเติบโตฝ่ายวิญญาณพอจะพึ่งพาและปรึกษาเขาได้ในเรื่องนี้ พี่น้องรีบคว้าเขาไปเลย เพราะว่าไม่งั้นก็คือ พี่น้องก็จะเบื่อใช้ชีวิตวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเบื่อ อยู่ต่อไปไม่มีวันสิ้นสุดอันนั้นขอให้พี่น้อง แอคทีฟตัวเองกระตือรือร้นนะครับออกมาเลย เราอย่าทำอะไรเดิมๆครับ ให้เราแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ให้เราอยู่กับคนถูกที่แล้วก็ถูกเวลาถูกกลุ่มถูกโบสถ์ถูกโบสถ์นี่มีไหม ผมว่ามันไม่มีหรอกเพราะว่าในโบสถ์เนี้ยในโบสถ์ใช่ไหมครับ ในโบสถ์ที่เรา ที่เรานมัสการพระเจ้าอยู่เป็นสถานที่มันก็ไม่ใช่โบสถ์ที่สมบูรณ์แบบเพราะว่า คนมันก็ร้อยพ่อพันแม่ใช่ไหม ใช่ไหมฉะนั้นมันก็มีทั้งคนที่โตและไม่โตบ้างที่อยู่ในอะไรอยู่ในโบสถ์อันนั้นอย่าไปคาดหวังกับโบสถ์มากนะครับแต่ขอให้เราอย่าขาดการประชุมก็พอ นะครับไป เจอพี่น้องคนไหนที่คุยกับเขาได้เป็นผู้ใหญ่ ขอให้ท่านคุยกับเขาหรือว่าใช้ใช้เวลาเขามากๆหน่อยเพื่ออะไรบางทีพระเจ้าอาจจะใช้เขา เพื่ออะไรมาสอนคุณก็ได้ นะครับ เพราะนั้น เมื่อเรา ดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าเนี่ย ใช่ไหมอย่างนี้พยายามแสวงหาพระเจ้าอย่างที่ผมบอกไปก็คือหนึ่งก็คือว่า แน่นอน ความคิดของพระเจ้าต้องมาเป็นอันดับแรกนะครับสองไม่ขาดการประชุมหรือสามัคคีธรรมกับพี่น้องนะครับ สามไม่ขาดการอธิษฐานสี่ ไม่ขาดการอ่านพระคัมภีร์ใคร่ครวญพระคัมภีร์ห้า ต้องออกมาจากชีวิตจริงของท่านด้วยไม่ใช่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาท่านต้องมีชีวิตปรารถนาที่มีที่จะมีชีวิต ในพระเจ้าคือทำนั่นแหละครับ นะครับ ทำให้มันเป็นจริงในชีวิตของท่านมีชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่ใช่ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วก็ไม่เชื่อฟังไม่ไม่ปฏิบัติตามไม่มีประโยชน์ครับ ฉะนั้นท่านก็จะมานั่งบ่นนั่งเบื่ออยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นยังไงเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าเราปฏิบัติปฏิบัติตาม เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตเกิดการได้รับประสบการณ์ใหม่ๆก็จะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เราก็จะพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็อะไร ทำให้เรารู้อะไรรู้อะไรหลายอย่างได้รับสิ่งใหม่ๆ อะไรหลายอย่างนะครับแน่นอน ถ้ามารวมๆกันแล้วเนาะ ก็คือเราจะได้รับสันติสุข ของพระเจ้า ในทุกๆจังหวะของชีวิตครับ ฉะนั้นทำให้เราได้เห็นคุณค่าของพระเจ้ามากขึ้น ทั้งในยามทุกข์ยามสุขนะครับแล้วก็สามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ทุกกรณี นะครับอันนี้ผมแค่อธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะที่เหลือพี่น้องเมื่อฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับขอให้พี่น้อง ไปทำตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรผมเชื่อพระเจ้ามาสิบเอ็ดปีแล้ว ผมเข้าใจแล้วว่าสิ่งเหล่านี้ขาดไม่ได้ นะที่ผมบอกไปหนึ่ง สอง สามเนี่ยขาดไม่ได้ นะครับก็ขอให้พี่เพื่ออะไร เพื่อพี่น้องจะได้เห็นพระพรพระเจ้าใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้าง ผ่านอะไร ก็ผ่านการดำเนินชีวิตของพี่น้องในในแต่ละวันนะครับ นะครับผมฝากไว้แค่นี้แล้วขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องด้วยคนไหนที่ยังมีปัญหาอยู่ ยังไม่เข้าใจอยู่นะครับ กลับมาเถอะครับ กลับมาให้พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตนะครับ ขอให้ท่านเนี่ยติดสนิทกับพระเจ้าทุกๆวันนะครับ ท่านจะได้รับสิ่งใหม่ๆพระพรใหม่ๆฝ่ายวิญญาณ อย่างแน่นอนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร ทุกคนทุกท่านนะครับ